เอามากันถึงเรื่องราวความน่ารักของ
แม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้นะครับพี่ตู่นันทิดากับน้องเพลง
อือหือ ค่ะ
นะครับก็คือน้องเพลงเนี่ยเขามีเหมือนกับมีหนุ่มคู่ใจอยู่นะครับก็เลยไปถามว่าเอ๊ะแม่ตู่คิดยังไงอะไรไงคำถามในนี้ก็น่ารักเลยทีเดียวลองไปฟังกันดูครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับเจอสองสาวคู่แม่ลูกนักร้องนะครับอย่างแม่ตู่นะครับนันทิดากับลูกสาวคนสวยน้องเพลงชมธิดานะครับผมก็ควงคู่กันออกงาน True Inside ก็อดใจไม่ไหวครับขอเข้าไปอัปเดตเรื่องราวของความรักของลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนกันซะหน่อยนะครับหลังจากปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มหน้าใสที่ชื่อว่าต้นข้าวมานานเกือบ2 ปีละนะครับแถมแม่ตู่เนี่ยยังเคยยกป้ายให้ไฟเขียวนะครับเพราะมีการสำรวจพฤติกรรมแล้วก็ถูกอกถูกใจนะครับถึงขนาดยอมรับอย่างเต็มอกว่า ไฮโซต้นข้าวเสมือนลูกชายคนหนึ่งของแม่ตู่เลยทีเดียวนะครับคำถามเรามีอะไรรู้ไหมครับเราเลยอยากรู้ว่าแม่ตู่นันทิดานะครับยอมให้คู่นี้เนี่ยใกล้ชิดระยะห่างกันขนาดไหน นะรวมถึงฟังจากปากนะครับของน้องเพลงเองบอกว่าเจอกับครอบครัวของฝ่ายชายแล้วแล้วก็ดูสีหน้ามีอาการเขินเลยทีเดียว
เห็นบอกว่าคุณแม่ตู่ไฟเขียวอะครับ
Green light ถามเองดีกว่ามั้งลูก
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ดีค่ะ <laughs> เจอบ่อยไหมแม่
เจอบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะคะก็คือแบบนึงว่าจริงๆลูกๆก็ เรียนนะคะช่วงนี้เขาก็เรียนกันหนักทั้งคู่อะค่ะนะคะแล้วก็ส่วนมากก็คือเวลาคุณแม่เองก็ทำงานด้วยน้องเพลงบางทีก็เรียนด้วยทำงานด้วยในบางครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะหาเวลาเจอกันได้ก็เหมือนอย่างเงี้ยอ่ะต่างคนต่างอ้าวงั้นไปเลยไปอ่ะไปทานข้าวกันลูกอะไรแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่มีเช็คไหมฮะ
ก็ถามเหมือนกันนะว่า ไปไหนกันบ้างส่วนมากก็คือลูกๆก็คือ ดูหนังกันนะคะดูหนังแล้วก็ทานข้าวแล้วก็ดูหนังสือ สามอย่างตลอดเลยค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนนี้ คือน้องต้นข้าวก็น่ารักนะคะเหมือนกับว่าบางครั้งก็คือน้องเพลงเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะก็คือขับรถให้พอดีเพลงนี้บางทีก็หลับในรถ
<laughs> หมดแรง
หลับ หรือไปดูหนังหลับ
ทำงาน หลับ
เอาลูกเป็นไงหนังเรื่องนี้โอ้หลับมามีเดี๋ยวต้องไปดูใหม่อะไรเงี้ย เขาผัดกันหลับนะเขาผัดกันหลับอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีเจอบ้างค่ะ
ครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับน่ารัก
ก็น่ารักอะค่ะ
เขาเอ็นดูเราไหม
ก็เอ็นดูค่ะ
ถามว่า ระยะห่างมากแค่ไหนยังไงก็ได้ที่ลูกมีความสุขแต่อย่าห่างแม่ เพราะว่าจะมีป้ายเขียนบอกอะไรนะ อะไรนะคะ
ก ลับบ้านเถอะลูกมันเป็นป้ายโฆษณา
คิดถึงป้ายโฆษณา
คิดถึงกลับบ้านเถอะลูกแล้วคุณแม่ก็แกล้งชี้เนี่ยกลับบ้านนะ
แล้วจากนั้นเพลงเขาก็ไปพอขับรถไปเจอป้ายนี้ก็ส่ง
ก็ถ่ายกลับมา
WhatsApp ใส่กลับมาให้คุณแม่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะ almost home แล้วนะหม่ามีคือก็น่ารักอยู่อย่างที่ว่าไม่ว่าจะไงก็ตามเนี่ยนะคะ จะส่ง WhatsApp มาถึงคุณแม่เสมอว่าดูหนังหม่ามี almost home แล้วนะหรือบางทีก็บอกโอ้เรียนเยอะจังเลยหนักจังเลยอะไรเงี้ยเขาคือไม่ห่างเราก็รู้สึกไม่ห่างนั้นนะพี่รู้ว่าคือการเลี้ยงลูกคือว่าเราก็ปล่อยให้เป็น ช่วงระยะระยะค่ะที่แบบว่าเขาต้องมีช่วงเวลาสังคมกับเพื่อนฝูง อะไรต่ออะไรเราต้องให้ลูกได้มีเวลาเป็นของตัวเองส่วนของเราเนี่ยเราแม่ลูกกันเราอยู่ด้วยกัน
เหมือนพี่สาวน้องสาวมากกว่าคู่เนี้ยโอ้เท่าที่รู้มาก็แบบเหมือนกับว่าเสื้อผ้าข้าวของอะไรก็ยืมกันใช้ได้ด้วยนะ
เออจริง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 ใช่ใช่ใช่ เออ อ๋อเหรอเหรอเออเออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออน่ารักดีชอบ
ครับ